สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้เราจะมาสรุปผลการแข่งขันไทยลีกหนึ่ง นัดที่ ยี่สิบห้า ของฤดูกาล ประจำวันอาทิตย์ที่ สอง วันจันทร์ที่ สาม และวันอังคารที่ สี่ เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ พร้อมอัปเดตตารางคะแนนล่าสุด ณ วันที่ สี่ เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ เริ่มกันที่ผลการแข่งขันฟุตบอลไทยลีกนัดที่ ยี่สิบห้า ในคืนวันอาทิตย์ที่ สอง เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ มีการแข่งขันทั้งหมดด้วยกัน สาม คู่ค่ะ คู่แรกขอนแก่นยูไนเต็ดแพ้ให้กับประจวบ เอฟ ซี ศูนย์ประตูต่อสาม คู่ที่สอง ราชบุรี เอฟ ซี เสมอนครราชสีมามาด้า เอฟ ซี หนึ่งประตูต่อหนึ่ง คู่สุดท้ายหนองบัวพิชยะแพ้ให้กับโปลิศเทโร หนึ่งประตูต่อสองค่ะ ตามมาที่ผลการแข่งขันประจำคืนวันจันทร์ที่ สาม เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีแข่งด้วยกันทั้งหมด หนึ่ง คู่ค่ะ ลำปาง เอฟ ซี แพ้ให้กับ บี จี ปทุมยูไนเต็ด ศูนย์ประตูต่อหนึ่ง และผลการแข่งขันประจำคืนวันอังคารที่ สี่ เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีแข่งด้วยกันทั้งหมด สี่ คู่ค่ะ คู่แรกสุโขทัย เอฟ ซี เอาชนะชลบุรี เอฟ ซี ไป หนึ่งประตูต่อศูนย์ คู่ที่สอง เชียงรายยูไนเต็ด แพ้ให้กับการท่าเรือ เอฟ ซี สองประตูต่อสาม คู่ที่สาม เมืองทองยูไนเต็ด เอาชนะลำพูนวอริเออร์ สามประตูต่อหนึ่ง และคู่สุดท้ายของวันนี้ ทรูแบงคอกยูไนเต็ด เอาชนะบุรีรัมย์ยูไนเต็ด สี่ประตูต่อสามค่ะ ทำให้ตารางคะแนนตอนนี้ที่หนึ่ง บุรีรัมย์ยูไนเต็ด แข่ง ยี่สิบห้า นัด มี หกสิบสี่ คะแนน ที่สอง ทรูแบงคอกยูไนเต็ด แข่ง ยี่สิบห้า นัด มี ห้าสิบห้า คะแนน ที่สาม การท่าเรือ เอฟ ซี แข่ง ยี่สิบห้า นัด มี สี่สิบสอง คะแนน ที่สี่ เมืองทองยูไนเต็ด แข่ง ยี่สิบห้า นัด มี สี่สิบเอ็ด คะแนน ที่ห้า ราชบุรี เอฟ ซี แข่ง ยี่สิบห้า นัด มี สามสิบเก้า คะแนน ที่หก ชลบุรี เอฟ ซี แข่ง ยี่สิบห้า นัด มี สามสิบเจ็ด คะแนน ที่เจ็ด เชียงรายยูไนเต็ด แข่ง ยี่สิบห้า นัด มี สามสิบห้า คะแนน ที่แปด โปลิศเทโร เอฟ ซี แข่ง ยี่สิบห้า นัด มี สามสิบสาม คะแนน ที่เก้า บี จี ปทุมยูไนเต็ด แข่ง ยี่สิบห้า นัด มี สามสิบสอง คะแนน ที่สิบ สุโขทัย เอฟ ซี แข่ง ยี่สิบห้า นัด มี ยี่สิบเก้า คะแนน ที่สิบเอ็ด นครราชสีมามาด้า เอฟ ซี แข่ง ยี่สิบห้า นัด มี ยี่สิบแปด คะแนน ที่สิบสอง ขอนแก่นยูไนเต็ด แข่ง ยี่สิบห้า นัด มี ยี่สิบหก คะแนน ที่สิบสาม ประจวบ เอฟ ซี แข่ง ยี่สิบห้า นัด มี ยี่สิบห้า คะแนน ที่สิบสี่ ลำพูนวอริเออร์ แข่ง ยี่สิบห้า นัด มี ยี่สิบสี่ คะแนน ที่สิบห้า หนองบัวพิชยะ แข่ง ยี่สิบห้า นัด มี สิบเจ็ด คะแนน และลำดับสุดท้าย ลำปาง เอฟ ซี แข่ง ยี่สิบห้า นัด มี สิบหก คะแนนค่ะ และทั้งหมดนี้คือผลการแข่งขันไทยลีกหนึ่ง นัดที่ ยี่สิบห้า ของฤดูกาล ประจำวันที่ สอง ถึงวันที่ สี่ เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ พร้อมอัปเดตตารางคะแนน ณ วันที่ สี่ เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมและติดตามนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ